ประเทศไทยอะไรนึกไม่ออกก็ต้องบอกทหารแหละใช่ไหม ประเทศอื่นก็เหมือนกันแต่เขามีความพร้อมหลายอย่างเขาพร้อมแล้วเขาก็ไม่ต้องถึงมือทหารแต่ถ้าไหนที่มันบานปลายไปแล้วเขาทหารหมดอเมริกาไม่เกินทหารหมดแต่ท่านต้องภูมิใจท่านดูข่าวในโทรทัศน์ไหม ที่ประชาชนประเทศหนึ่งอะประเทศรวยอะนะ กลับมาบ้านที่น้ำท่วมแล้วนั่งร้องไห้กันอืดอืดหน้าบ้าน เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นเลยเหรอ ที่เท็กซัสที่อะไรสักอย่างอะนะ มาแล้วก็นั่งร้องไห้ร้องห่ม บ้านพังมหาศาล ประเทศไทยก็พังเหมือนกัน แต่พังแล้วอะไรเกิดขึ้น ทหารเข้าไป ตอกกระปูป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กซ่อมไปก็ ทหารอื่นมีทำไหมเงี้ย ไม่มีหรอกครับทหารไทยเนี่ยหมดแล้วตะกล้างท่อยัน โน่นนะ นึกอะไรไม่ออกบอกทหารทำไมไม่เอาทหารไปล้างท่อน้ำมันจะท่วมไอ้แล้วมันหน่วยงานไหนมันรับผิดชอบเรื่องท่อ ทางระบายน้ำเนี่ย นะเห็นใจทหารเขาบ้างนะ